สูตรคำนวณ ล่าง เก้าศูนย์ วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาคำนวณตัวเลข สอง ตัวล่าง หรือรางวัลเลขท้าย สอง ตัวครับ และข้อมูลที่เราจะใช้ในการคำนวณครั้งนี้ครับ จะเป็นข้อมูลของตัวเลขรางวัลที่หนึ่ง และรางวัลเลขท้าย สอง ตัวครับ จากงวดที่ผ่านมา สำหรับหลักการคำนวณมีดังนี้ครับ จะมีทั้งหมด สอง สูตรครับ สูตรที่หนึ่ง หลักแสน บวกหลักหมื่นครับ สามครั้ง บวกหน่วยบน บวกสิบล่างครับ สองครั้ง และบวกสามคงที่ครับ สูตรที่สองครับ หลักแสน บวกหลักหมื่น บวกหลักพันครับ บวกสิบบน บวกหน่วยบนครับ สองครั้ง บวกหน่วยล่าง และบวกสามคงที่ครับ นี่ก็เป็นหลักการคิดของทั้งสองสูตรครับ ในการคำนวณครับ เราจะคำนวณย้อนกลับไปสามงวด เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของหลักการคิดในครั้งนี้ครับ เริ่มที่งวดนี้ครับ ในสูตรที่หนึ่ง เก้า บวกสี่บวกสี่ บวกสี่ บวกห้า บวกสี่ บวกสี่ครับ และบวกสามคงที่ ผลบวก เข้ากับสามสิบเจ็ดครับ จะใช้เลข ในหลักหน่วย ที่อยู่ท้ายสุดครับ ได้เลขเจ็ด สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดครับ ต่อมาสูตรที่สอง ได้เก้าบวกสี่ บวกหนึ่ง บวกเก้า บวกห้า บวกห้า บวกสามจากนั้นบวกสามคงที่ครับ ผลบวกเท่ากับ สามสิบเก้าครับ ได้เลขเก้า ในสูตรที่สองนี้ครับ ผลออกครับในงวดต่อมา 2 ตัวล่างออก เจ็ด เก้า ครับ ตัวเลขที่เข้าครับ สูตรที่หนึ่งเข้าเลขเจ็ด สูตรที่สองเข้า เลขเก้าครับ ถือว่าการคำนวณครั้งนี้ถูกต้องครับ งวดต่อมาครับ ผลตัวเลข สอง ห้า สาม หก ศูนย์ สามครับ เลขล่าง เจ็ด เก้าครับ นำมาเขียนทั้งสองสูตร สูตรที่หนึ่งครับ ได้สอง บวกห้า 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 บวกสาม บวกเจ็ด บวกเจ็ด และสามคงที่ครับ ผลบวกครับ เท่ากับ สามสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดตัวท้ายนะครับในสูตรที่หนึ่ง ต่อมาครับคำนวณต่อสูตรที่สอง ได้ สองบวกห้า บวกสามบวกศูนย์ บวกสาม บวกสาม บวกเก้าและ บวกสามคงที่ครับ ผลบวกครับ เท่ากับยี่สิบแปด ได้ตัวท้ายเลขแปดครับ ในสูตรที่สอง ครับ ผลออกครับเลขสองตัวล่างงวดต่อมาออก เจ็ด แปดครับ ตัวเลขที่เข้าครับ สูตรที่หนึ่งเข้าเลขเจ็ด สูตรที่สองเข้า เลขแปดครับ ถือว่าการคำนวณครั้งนี้ถูกต้องครับ ต่อไปครับ งวดต่อมาครับใช้ผลตัวเลข เก้า เก้า เจ็ด หก สอง หกครับ และเลขล่าง เจ็ด แปดครับ มาเขียนทั้งสองสูตรครับ สูตรที่หนึ่งครับ ได้ เก้าบวกเก้าบวกเก้า บวกเก้า บวกหก บวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกสามคงที่ครับ ผลบวกเท่ากับ ห้าสิบเก้าครับได้เลขเก้า ในสูตรที่หนึ่ง ครับ ต่อมาครับสูตรที่สอง ได้ เก้า บวกเก้าบวกเจ็ด บวกสองบวกหก บวกหก บวกแปดและ บวกสามคงที่ครับ ผลบวกครับเท่ากับ ห้าสิบ ได้เลขศูนย์นะครับในสูตรที่สองครับ ผลออกครับ สองตัวล่างในงวดนี้คือ เก้า ศูนย์ ครับ มีตัวเลขที่เข้าครับ สูตรที่หนึ่งเข้าเลขเก้า สูตรที่สองเข้าเลขศูนย์ครับ ถือว่าการคำนวณถูกต้องครับต่อไปครับจะเป็นการคำนวณตัวเลขในงวดนี้ครับ ผลตัวเลขที่นำมาคือ แปดศูนย์สาม สี่แปดหนึ่ง และเลขล่าง เก้าศูนย์ ครับสูตรที่หนึ่งครับได้แปดบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกเก้าบวกเก้าและบวกสามคงที่ครับผลบวกครับได้เท่ากับสามสิบได้เลขศูนย์สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ครับต่อมาในสูตรที่สองครับได้แปดบวกศูนย์บวกสามบวกแปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์และบวกสามคงที่ครับผลบวกครับเท่ากับยี่สิบสี่ได้เลขสี่นะครับในสูตรที่สองครับสำหรับผลออกครับในงวดนี้รอผลในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด ครับ ตัวเลขที่เราคำนวณได้ครั้งนี้คือ ศูนย์ สี่ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ